กูจะไปส่งให้กับอาจารย์อาจารย์อาจารย์นวดเนี่ย
มือสั่นมือสั่นแต่เมื่อคืนเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ จุดประสาทหลังติ่งหู
โห
อันนี้คือวิชานวดยานะครับที่ผมคิดขึ้นมาเอง อ่าหลักการความรู้ก็คือมาจาก อ่าจุดต่างๆของวิชานวดน่ะนวดแผนไทยอ่ะอนาโตมีอ่ะอ่าแล้วก็ เอายาน้ำมันว่านมาสมุนสมุนไพรหนึ่งร้อยแปดหมอสิงห์เนี่ยเอาเข้ามา ใส่ในเรื่องยาเรื่องจุดก็กลายเป็นวิชานวดยาซึ่งเป็นส่วนตัวผมอันนี้ก็คือถ่ายทอด ถ่ายทอดสู่ คุณสาวผู้สาว ชื่อแก้วนะฮะนะครับคนที่ทาให้ชื่อแก้วเพราะว่า อ่าให้คนชื่อแก้วเนี่ยเขาเพิ่งทาตัวเองไปเมื่อกี้นี้ อ่าใช้วิชานวดยาคือคือผมเคยท้าเขามาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็จะมีความทรงจำทาเป็นแล้วก็จะมีความเข้าใจเรื่องการห่อมือหนึ่งใจฝ่ามือซึ่งเป็นภาษาโบราณ ในปริมาณยาที่มากพอคือหนึ่งใจฝ่ามือ
เออยังนะเอาอันนี้ชุดใหม่นี่
นะครับ อันนี้ คนที่ทาให้นั่นคือแม่แก้วนี่เขาก็มีอาการไข้
ไหนไหนชุดใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไอ ส่วนคนที่กำลังได้รับการทานี่เขาก็มีวิชานวดเป็นหมอนวดสาวนะครับ
ไหนไหนอยู่ไหน
ชื่อว่าอิ๋วคนนี้ก็มีอาการไข้แล้วก็ไอเหมือนกัน แต่เขายังไม่ไม่ต้องไปทางนั้นไม่เกี่ยวห้าม
ห้ามเหรอ ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ก็ลูบรอบคอใต้คางนานๆสิ แต่เราฟอกสบู่ให้มันรอบคอที่ไม่ใช่แค่นั้น เออ
แล้วไปไหน
เออเออเอออันนี้เขาเป็นผู้หญิงนะครับ
ฮะ
อ่าผมก็ เออ
เออแล้วไปไหนมาหันละวาจังไหน
ก็ก็ปล่อยให้เป็นเอ่อสตรีสุภาพสตรีเขาก็ถูๆไถทายากันผมก็ดูเฉย <laughs> พูดมากอย่างเดียวพอ
เด็กกระทาย
อีกหน่อยถ้าอีกนานนอนนั้นหน่อยให้ยามันเข้าน้ำเข้าเนื้ออย่ารีบเร่งใจเย็นๆ เออนี่คือวิชาประเภทนี้มันจะให้ดีคือต้องใช้เวลานานสักครู่หนึ่งเพื่อให้เกิดอาการเข้าเนื้อเข้าเข้าน้ำเข้าเนื้อนะยาน่ะซึมเข้าไป ในผิวในร่างกายของคนเรา แล้วก็ตอนนี้อิ๋วอ่ะได้กินยาหอมหรือยัง
พ่อแล้วแล้ว
อ่า
แดงไม่เอา
การได้กินยาหอมแล้วเนี่ยแปลว่ายามันสดชื่นเข้าข้างในละเออดีขึ้นละ อืม เออเธอเป็นหมอนวดสาว ส่วนคนที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยอันนี้ก็เป็นหมอนวดสาวเหมือนกัน
ไม่ใช่เป็นแม่ค้าค่ะมา นวดจำเป็นเฉยๆ
ของเธอของเธอแม่แก้วเนี่ยอยู่ซ้ายมือส่วนแม่ยุ้ยนู่นอยู่ขวามือนู่น
อันนี้แม่ค้าค่ะไม่ใช่แม่นวด
อยู่ขวามือของมุมกล้องคือตัวผมเนี่ย
อันนี้แม่ค้าค่ะ
อ่า ในกำลังจัดไอติมน่ะอันนั้นก็เป็นหมอนวดนะ นวดนวดฝ่าเท้านวด นวดครีมนวดอะไรเป็นด้วยเก่งด้วยเออ
อันนี้ขายขายที่ขายของที่เป็นอย่างเดียวค่ะนวดนี้เป็น
อ่ะ
อาชีพจำเป็นค่ะ
อ่าโอเคโอเคได้ระยะเวลาที่พอสมควรแล้วโอเคจบครับ อ่าคนที่เดินมานี่คือแม่แก้วนี่ก็เพิ่งทาไปเมื่อกี้นี้
แม่ค้า
เป็นแม่ค้าขายไอศครีมวอลนะครับ มีอาการ เป็นไข้และไอเหมือนกัน โอเค โอเคครับนี่คือร้านไอศครีมวอลนะครับ